สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมกับบ่าวเฒ่าจะพาไปตามแนวทางของดำเพชรบูรณ์ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเบิ่งไปฟังน้ำกันครับว่าดำเพชรบูรณ์เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดครับเป็นแนวทางบนล่างหน่อยคูหน่อยชุดครับผมถ้าชอบแจ้งตามครับถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางมีงวดเขางวดหลุดบ่ว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมครับถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจจังตามครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เด้อครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบนะครับเนาะครับก็จังไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับถ้าบ่ชอบกับพานครับชมเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องครับผมครับหรือจะเบิ่งตัวเลขวัยรุ่นก็ได้ครับเอาครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันว่าดำเพชรบูรณ์จะเน้นให้บนล่างตัวใดครับที่ผ่านมากะมีเข่ามีหลุดครับแนวทางกับแม่นอยู่ครับผมครับเอาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับบ่าวเฒ่ามาตามตองวดครับดำเพชรบูรณ์ครับ
ครับ
ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ครับผม
ครับงวดนี้จังไดครับตามสูตรครับที่คำนวณนี้มั่นใจในตัวเลขบ่ครับ
วันนี้ปรับสูตรใหม่เบิดครับ
ครับปรับเปลี่ยนเอาสูตรใหม่
วันนี้เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรใหม่เบิดครับ
ครับทั้งบนและล่างแม่นบ่ครับ
ล่างติดไว้อยู่ชุดเดียวครับ
ครับ
แต่ก็จับคู่ใส่กันครับ
โอ้
ไปบนบนครับบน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 ติดไว้คู่ชุดหนึ่ง
ครับอืม
แต่ว่าล่างเปลี่ยนใหม่เบิดครับ
ครับ ล่างนี่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสูตรใหม่หมดเลย
เปลี่ยนใหม่ยก เปลี่ยนใหม่ยกชุดเบิดเลยครับ
ครับอืมครับผมเอาแต่ว่ากะมั่นใจงวดนี้มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจคือเก่าครับ
ครับผมครับ
วันนี้ก็ปรับสูตรใหม่ปรับสูตรใหม่ครับ
ครับล่างนี่เปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมด
ปรับสูตรเลขล่างใหม่
ครับผมอืม
ปรับสูตรเลขล่างใหม่แล้วก็ปรับสูตรบน แต่ก็มีสูตรเก่าติดไว้หน่อยนึงครับ บนครับ
ครับอืมงวดนี้บ่ผิดหวังแน่นอนแม่นบ่ครับหรือจังไดครับผม
เอาไปลองเบิ่งครับ เพื่อมันเข่าเนาะ
ครับ อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะครับ
ครับเพื่อมันเข่า
ครับ
ตอนเป็นสูตรมันเป็นสูตรสูตรใหม่นะ
ครับระดำเพชรบูรณ์มั่นใจบ่ครับสูตรสูตรงวดนี่ครับสูตรใหม่ที่นำนำมาปรับเปลี่ยนงวดนี่ครับ
ก็มั่นใจแล้วครับ เพราะว่าสูตรมันเฮ็ดคู่กันมาแหละ แต่ว่าเราเอาสูตรนี้มาลองเบิ่งครับ เพราะสูตรเก่ามันหลุดไง
ครับ
มันหลุดสองงวดซ้อนเลยอะ
อืม ครับผม
แต่สูตรบนมันยังติดอยู่ไง
ครับ อืม เอาครับงวดนี้ครับ
ก็ลองเบิ่งครับ ลองครับ
อ่าเอาไปพิ
มักกะจัดนั่นแหละบ่มักกะผ่านคือเก่าล่ะครับ
ครับเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะครับเนาะ ครับ เอาเลยครับบนได้ตัวไหนครับ
วันนี้เอาเลิกก่อนครับ เอาเลิกขอเอาเอาล่างขึ้นก่อนครับงวดนี้
เอาครับล่างก้อนก็ได้ครับ
สัญญาณบ่ดีครับ
ครับผมได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลครับ วันนี้เอาล่างก่อนเนาะเอาล่างขึ้นก่อนก่อนเนี่ย
ครับ
ล่างวิ่งเจ็ดร้องสามครับ
ครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดล่องสามครับผม ฟันเด่นที่ตัวไหนครับฟันเด่นที่ตัวไหนเน้นที่ตัวไหน
ฮัลโหลครับ
ครับ ได้ยินไหมครับผม
บ่ได้บ่ได้ยิน
เอาล่างครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดล่องสามครับผม
วิ่งเจ็ดร้องสามจับคู่ครับ
ครับจับคู่ครับ
เจ็ดสามครับ
เจ็ดสามครับ
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดสามเจ็ดแปดครับผม
ครับล่างนี่ให้กลับไว้หางหนึงครับหางเจ็ดสามสามเจ็ดครับ
เจ็ดสามสามเจ็ดกลับไปน้ำครับเด่นคู่ไหนครับเจ็ดสามกับเจ็ดแปดนี่
ครับ เด่นเจ็ดสามครับ
เด่นเจ็ดสาม โอ้ครับผม
ครับ
ครับ บนเลยครับ
นี่เอาเอา บนวิ่งเจ็ดร้องแปดครับ
บนวิ่งเจ็ดรองแปดครับ อืม
ครับจับคู่สามตัวครับ
ครับ จับคู่ครับสามตัวครับ
สามเจ็ดแปดครับ
สามเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดครับ
ห้าเจ็ดแปดครับ
ครับแล้วก็สองตัวครับ
ครับ
สองตัวเจ็ดแปดแปดเจ็ดครับ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดียวเท่านั้นป่ะครับผม
ครับ
โอ้
ครับผมตัวเดียวครับ
ครับถ้าบนนี้สายวิ่งนี่คือเน้นเลยเน้นที่เจ็ดร่องแปด
แมนครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าหลักร้อยมันมีสามกับห้าครับ
ครับ
เพราะหลักหลักสิบนี่มันก็เจ็ดกับแปดเราบ่รู้ว่าตัวใดที่อยู่หน้าอยู่หลังไง
ครับ อืม คือหลักร้อยเนี่ย ตามสูตรนี้ได้สามกับห้า บอกครับอืม
แมนครับ
แต่ฟันให้ตัวเดียวสองตัวนี้คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดียวเท่านั้น ครับ
แมนครับ
โอ้ นี่แหละครับบ่าวเถามักสูตรที่ว่ามั่นใจได้มากตัวเดียวนอกจากเนาะถูกคือถูก ผิดคือผิดเนาะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับส่วนล่างนี่ล่างนี่ให้วิ่งเจ็ดเด่นเจ็ด บนกระเด็นเจ็ดบ่ครับ
วิ่ง แม่นครับเจ็ดบนเจ็ดล่างครับ
ครับ อ่า คือเจ็ดนี่เด่นทั้งบนและล่าง
แม่นครับ
ครับผม อืม ครับ และสามเจ็ดแปดกับหาเจ็ดแปดนี่อาจารย์เน้นไปที่หางไหนครับ
เน้นไปที่สามเจ็ดแปดครับ
โอ้ เน้นไปที่สามเจ็ดแปดครับ ให้นักให้นักตัวนี้เลย
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าแปดห้านี่มันมันเป็นหวยหวยอยากตัดแน่นะ
ครับผม
ทางสามแปดห้ามันเป็นหวยอยากตัดตัดแน่
ครับ
ตอนมีสูตรตัดของมันอยู่
ครับก็ฝากไว้พิจารณาเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางของดำเพชรบูรณ์ครับ ถือว่าเป็นตัวเลขหน่อยคู่หน่อยชุดเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
และล่างนี้ล่างนี้เน้นไปที่เจ็ดสามบ่ครับเจ็ดสามสามเจ็ด
แม่นครับ
อืมให้กลับให้กลับคู่เดียวเจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดสามสามเจ็ดครับ
แต่ว่าเจ็ดแปดล่างนี่บ่ต้องกลับบ่ครับ
ไม่ต้องกลับครับ
อืม
เพราะว่าเจ็ดมันอยู่หลักสิบไง
ครับ
เจ็ดนี่เป็นหลักสิบ
ครับ อ๋อล่างนี่เจ็ดได้อยู่หลักสิบ
ครับ
ครับ ก็เลยให้เป็นเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดสาม
ครับเจ็ดแปดนี่ให้เป็นตัวร่องเนาะครับเนาะ
เจ็ดแปดเป็นตัวรองครับผม
ครับ อืมเจ็ดแปดจะมาถึงบนและล่างบ่ครับดำเพชรบูรณ์
ก็มั่นใจอยู่นะครับมั่นใจอยู่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเพราะว่ามีเจ็ดกับหกหกนี่เป็นตัวตัด
ครับ อืม ครับ
แปดห้าเนี่ยก็เป็นตัวตัด
ครับ
มันอยู่ในสูตรของมันนะนะแปดห้าหกแปดเจ็ดแปดพวกเนี้ยแต่ว่า
ครับ
หกแปดแปดห้าเป็นตัวตัดของผมไง
ครับผม
มันมีมันมีสูตรตัดของมันอยู่
อืม ครับ
มันก็เหลือแค่ตัวเดียวเจ็ดแปด
เจ็ดแปด อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าตัวเลขได้หน่อยคู่หน่อยชุดเนาะครับเนาะ
ครับเขาตัดแล้วไงเขาตัดออกจากเขาตัดออกจากชุดของมันแล้วมันก็เหลืออยู่แค่เท่านี้ก็
ตัวเลข ครับ ครับผม
กับฟันธงไปที่เจ็ดแปดแล้วครับบนนะครับ
บนฟันธงไปที่เจ็ดแปด แปดเจ็ดตัวกลับนี่ให้ให้ติดร่องไว้
แม่นครับ ครับร้องกับร้องนิดๆครับ
ครับ
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
อื
วันนี้มันอยู่ในสูตรของมันอยู่แล้วไง
ม ครับ โอ้เจ็ดแปดนี่มาอ่าตามสูตรได้มาทั้งบนและล่างเนาะครับเนาะ อืม
ครับผม
ครับก็ฝากแนวทางไว้เนาะครับเนาะท่านผู้ชม ถ้าท่านไหนชอบก็จังตามเด้อครับ ท่านไหนบ่ชอบก็ผ่าน
ชอบครับ
แนวทางมีเขามีหลุดเนาะครับ
ครับ
ครับผม
มากกระจัดนะครับ
มักกะจัดคือเพิ่นว่าครับผมครับ ถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจตรงใจเนาะเนาะครับ
เอาให้
อืม
ครับ
ก็ถือว่าตัวเลขบ่หลายตัว
เพื่อ
เนาะครับดำเพชรบูรณ์
ครับ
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 งวดนี้ก็ถือว่ามั่นใจให้แล้วเนาะครับเนาะ
ปรับสูตรใหม่เด้อ
ครับสูตรใหม่
ปรับสูตรใหม่เด้องวดนี้ครับ
ครับ
วันนี้ปรับสูตรใหม่
อืมครับสามตัวบนสามเจ็ดแปดก็หาเจ็ดแปดเน้นที่สามเจ็ดแปดเนาะครับ
แม่นครับ
อืม ครับ เอาครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนอ่า ดำเพชรบูรณ์ซัมนี่เด้อครับผมครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจก็จังตามด้วยครับแนวทางของดำเพชรบูรณ์ครับเป็นตัวเลขหน่อยคู่หน่อยชุดน่าสนใจครับไปเบิ่งแนวทางของดำเพชรบูรณ์นำกันครับท่านผู้ชม แนวทางของดำเพชรบูรณ์ครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับวิ่งบนครับวิ่งเจ็ด ร่องแปดครับเน้นที่เจ็ดครับผมสามตัวครับสามเจ็ดแปดตัวเด่นครับหาเจ็ดแปดตัวร่องเด้อครับผมสองตัวเจ็ดแปดแปดเจ็ดคู่เดียวตัวเดียวเท่านั้นครับล่างวิ่งเจ็ด ตัวเด่นเน้นเจ็ดร่องสามครับเจ็ดสามสามเจ็ดกลับไว้น้ำเด้อครับเจ็ดแปดตรงๆบ่ต้องกลับครับผมถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจกระจังตามนะครับหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผมถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับแนวทางมีเขามีหลุดเด้อครับท่านผู้ชมครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่านำโชคครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ